สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำไก่หมักซีอิ๊วทอดสไตล์จีนกันนะคะ เห็นหน้าตาแบบนี้เมนูไก่ๆนะคะ แต่ว่ากลิ่นและรสชาติเนี่ยหอมมากๆเลยค่ะ รสชาติเนี่ยอร่อยไม่ธรรมดาเลยนะคะ ทำออกมาแล้วเนื้อไก่ก็จะนุ่มชุ่มฉ่ำได้แบบนี้ แล้วก็ดูน่าทานมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงวิธีทำมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกให้เตรียมในส่วนของสะโพกไก่นะคะ มาม่าจะใช้เป็นสะโพกไก่สามชิ้นค่ะ ตัดในส่วนเกินตรงส่วนหนังออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเลาะในกระดูกตรงกลางออกค่ะ เลาะกระดูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำมีดนะคะ หั่นลงไปเฉือนลงไปบนเนื้อไก่นะคะ อย่าให้ถึงกับขาดนะคะ เป็นตามแนวยาวแบบนี้ค่ะ เพื่อเวลาที่เรานำไก่ลงทอดนะคะ เขาจะได้สุกถึงเนื้อในได้ง่ายค่ะ แล้วก็ส่วนผสมเนี่ย เวลาหมักก็จะเข้าถึงเนื้อในใช้เวลาไม่นานด้วยนะคะ เตรียมในส่วนของไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มปรุงแล้วก็หมักกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีขิงค่ะ มาม่าจะใช้เป็นขิงซอยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ใช้อยู่ที่ประมาณ สิบ กรัมค่ะ แล้วก็ต้นหอมหนึ่งต้นค่ะ หั่นเฉียงซอยแบบนี้นะคะ ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ปรุงเพิ่มด้วยพริกไทยป่นนะคะ ประมาณ เจ็ดหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายมาม่าใช้เป็นน้ำตาลทรายแดง หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวอีก หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นมาม่าจะใส่ซีอิ๊วดำค่ะ เป็นฉลากสีส้มเหมือนเดิมนะคะ ใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งช้อนชา เพื่อเพิ่มกลิ่นนะคะ จะเป็นกลิ่นซีอิ๊วค่ะ หอมๆเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มสีให้สวยด้วยค่ะ ถ้าหากมีเหล้าจีนนะคะ ก็สามารถใส่ในขั้นตอนนี้เพิ่มลงไปได้เลยนะคะ คลุกผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นมาม่าจะพักไว้นะคะ แค่ประมาณ สามสิบ นาทีก็พอแล้วค่ะ หลังจากครบเวลานะคะ ออกมาได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาเติมแป้งข้าวโพดลงไป หรือว่าแป้งทอดกรอบ หรือว่าแป้งทำอาหารก็ได้นะคะ เป็นแบบไหนก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ คลุกเคล้าผสมให้เข้ากัน มาม่าใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนนะคะ ก็พอแล้วค่ะ คลุกผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟอ่อนนะคะ ไม่ต้องถึงกับไฟแรงนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณค่ะ จากนั้นก็นำไก่ของเราลงทอดเลยนะคะ มาม่าจะนำในตัวส่วนของส่วนหนังนะคะ ลงทอดก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆทอดไปเรื่อยๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมากค่ะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมในส่วนของน้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วมากนะคะ ถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงเนี่ย ไก่ของเราจะสีเข้ม แล้วก็ดูเหมือนไหม้นะคะ แต่ด้านในไม่สุกค่ะ เราจะทอดไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าไก่ของเราเนี่ยจะสุกแล้วก็สีสวยดีค่ะ เนื่องจากในขั้นตอนหมักนะคะ เราใส่ในส่วนของขิงต้นหอม แล้วก็กระเทียมนะคะ กลิ่นก็จะหอมมากๆเลยค่ะแค่นี้นะคะ พอไก่ของเรานะคะ สีเหลืองสวยได้ประมาณนี้สุกแล้วเราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ มาม่า confirm เลยนะคะ ไก่สูตรนี้เนี่ยทำออกมาแล้วนะคะ ไก่นุ่มมากๆเลยค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆดูนะคะ สังเกตว่าไก่ของเราเนี่ยจะชุ่มฉ่ำแล้วก็ดูเงาสวยมากๆเลยนะคะ สับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้ก็จัดเสิร์ฟพร้อมทานกันแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆมาดูความชุ่มฉ่ำของเนื้อไก่ด้านในของเรากันนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ สีเงาสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกใจมาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกเมนูที่มาม่าจะแชร์ให้ดูกันเป็นประจำในทุกๆวันค่ะ สำหรับวันนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ